วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ ห้าสิบแปด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว สี่ปรองดองคือดินที่มีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ในการฟูมฟักชีวิต ให้ฉันมองเห็น ได้ยิน รู้สึกได้ และรู้ว่า เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตหยั่งรากแตกกล้าอ่อนได้จากการปลูกหว่านด้วยการรับใช้ประชาชน หากอยากเก็บเกี่ยวความสำเร็จ จะต้องโถมตัวสู่การรับใช้ด้วยสี่ปรองดอง คือ ปรองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจ คือหน้าที่ของฉัน สี่ปรองดอง คือดินที่มีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ในการฟูมฟักชีวิต ดินมิได้ต้องการต้นไม้ แต่ต้นไม้ต่างหากที่ขาดดินไม่ได้ หากเรายอมแบกรับภาระหน้าที่ต่อสี่ปรองดองอย่างสูงสุด สิ่งที่สะท้อนสู่เราคือ ชีวิตจะรู้สึกมีความผาสุก และได้เก็บเกี่ยวอย่างท่วมท้นทีเดียว ฉันรู้ว่าระหว่างมีเต๋ากับไร้เต๋า คั่นไว้ด้วยความทะยานอยาก หากไม่สามารถสยบความทะยานอยากได้ แม้จะมองเห็นจุดหมาย แต่มุ่งมั่นทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ความทะยานอยากไม่ทำให้ชีวิตเพิ่มคุณค่า มีแต่จะทำให้ตกต่ำลง เพราะยิ่งมีความทะยานอยากมากเท่าไหร่ จะมีการกอบโกยมากยิ่งขึ้น ความพอใจกลับยิ่งลดน้อยลง เมื่อพัฒนาไปจนถึงถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็ม สุดท้ายไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลแน่นอน เนื่องจากมีความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด เต๋าที่ยิ่งใหญ่ให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย หากมนุษย์เห็นแก่ตัว พลังกลุ่มนี้จะย้อนกลับ การเดินสวนทางกับเต๋าย่อมเกิดความทุกข์และมีภัยพิบัติมาเยือนแน่นอน การรู้จักพอคือความมั่งคั่ง การรู้จักหยุดคือสิ่งล้ำค่า เมื่อมีทั้งสองสิ่งพร้อมกัน ความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลแล้ว ฉันรู้ว่าชีวิตคือการเลือกสรร มนุษย์เราต่อสู้กับฟ้าดินอยู่ตลอดเวลา คือการกำหนดสติสัมปชัญญะกับความทะยานอยาก เราจะเลือกสิ่งใด จิตใจที่เที่ยงธรรมคือเทพปกปักรักษาที่ดีที่สุดในชีวิตเรา ทุกครั้งที่มีความทะยานอยากผุดขึ้น ล้วนมีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นพร้อมกันด้วย ความรู้สึกผิด ไม่ต้องการใครเตือน ในชั่วขณะที่มันปรากฏ ในใจเราจะมีสัญญาณเตือนดังขึ้น หากเวลานี้เราสามารถหายใจเข้าลึกๆได้ สงบนิ่งสักไม่กี่วินาที เราจะเลือกไม่ผิด นี่คือการฝึกฝนทักษะที่แท้จริงของการรู้จักหยุด แต่คนจำนวนมากมักไม่สนใจต่อเสียงของดวงจิตในขณะนั้น กลับหันไปหาเหตุผลให้แก่ความทะยานอยาก จนกระทั่งอีกเสียงหนึ่งกล่อมตนเองให้ก้าวข้ามเส้นต้องห้ามไป คำกล่าวที่ว่าใช้สิ่งที่ก้าวหน้าโละสิ่งที่ล้าหลัง หากเป็นเช่นนี้ต่อไป จิตใจเขาจะด้านชา ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนี้ การเลือกสรรที่แตกต่างทำให้มีจุดจบต่างกัน แต่หากคนเราอยากมีความผาสุก จำเป็นต้องลดความทะยานอยาก ฉันรู้ว่ามนุษย์ล้วนเสมอภาคกัน เหตุใดจึงมีบางคนได้รับการช่วยเหลือจากฟ้าดิน ขณะที่บางคนทำให้ฟ้าดินโกรธ และผู้คนแค้นเคืองเล่า สวรรค์มีความยุติธรรมต่อมนุษย์ตลอดกาล เบื้องหลังของประโยคที่ว่า สวรรค์จะช่วยเหลือด้วยรักเมตตาปกป้องไว้ นั่นเป็นเพราะในตัวเขามีสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของมนุษย์ คือความเมตตากรุณา ความเมตตากรุณาคือพรสวรรค์ของมนุษย์ และยังเป็นรหัสลับของการพิสูจน์เต๋า ความเมตตาคือการให้ทุกคนมีความอบอุ่น ความกรุณาคือการช่วยเหลือให้ผู้คนพ้นทุกข์ ในใจมีความเมตตากรุณาเท่านั้น จะสามารถระงับความทะยานอยากและวิริยะก้าวหน้าอย่างกล้าหาญได้ เมื่อมีความเมตตากรุณาและสอดคล้องกับเต๋า ย่อมได้รับการช่วยเหลือจากสวรรค์อย่างแน่นอน ฉันรู้ว่าสุภาพชนที่ชอบทรัพย์สมบัติ ต้องรับอย่างมีเต๋า การรับทรัพย์สมบัติต้องสอดคล้องกับเต๋า สมเหตุสมผล และถูกกฎหมาย จึงสามารถรับอย่างสบายใจได้ กฎหมายในสังคมมนุษย์ลงโทษได้เฉพาะความผิดที่มีรูป ส่วนการพิจารณาโทษของธรรมชาติ กลับสามารถตักเตือนความคิดชั่วร้ายที่ไร้รูปได้ อย่าคิดเลยเถิด สิ่งที่มิใช่เป็นของเรา มักได้แค่ครอบครองไว้ แต่เสพสุขมิได้ ทรัพย์สมบัติก็เป็นพลังงาน เมื่ออยู่ในมือของผู้มีเต๋า สามารถช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก ทำนาบุญให้สรรพชีวิตได้ หากตกอยู่ในมือของผู้ไร้เต๋า จะเป็นการรังแกและกดขี่ความดีงาม ฝังรากแห่งภัยพิบัติให้ตนเอง ในความเป็นจริง ทรัพย์สมบัติไม่อาจนำภัยพิบัติมาสู่มนุษย์ได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ดูว่าเต้าเต๋อและความประพฤติของคนเราคู่ควรกับทรัพย์สมบัตินั้นหรือไม่ อย่าให้การครอบครองอยู่เหนือคุณงามความดี นี่คือหลักประกันของชีวิต อาจารย์เจ้าเมี่ยวก่อ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม